ดีครับผมวันนี้ช่องนายช่างนะครับผม มานำเสนองาน ดี ไอ วาย นะครับงาน ดี ไอ วาย นะครับงาน ดี ไอ วาย นะครับ เดี๋ยว กับชิ้นนี้ กับชิ้นนี้นะครับกับชิ้นนี้นะครับ เป็นขาทีวีเก่านะครับ ขาทีวีเก่านะครับทีวีเสียแล้วนะครับแล้วก็ผม มาดูดูพลิกไปพลิกมานะครับ ผมรู้แล้วว่าเอาไว้ทำอะไร นะครับ ขาทีวีเก่าวิ่งมา มาถ่ายรูปดิ นะครับขาทีวีเก่านะครับ ก็มันมีมันจะมีรูอยู่สองรู นะครับ มันจะมีรูอยู่สองรูนะเห็นไหมครับ พลิกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้มันจะมีรูรูอยู่สองรู ก็คือรูนี้ นะครับ รูนี้ รูนี้กับ รูนี้ครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเราวางนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าประมาณนี้นะครับ มันจะแข็งแรงมากครับขาทีวีนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ ทำมาแข็งแรงมากครับ ทีวีเสียแล้วนะครับใช้งานไม่ได้แล้ว สำหรับงาน ดี ไอ วาย เหมาะเอาไว้แขวนผ้าได้ครับตามในห้องน้ำนะครับ ตามในห้องน้ำหรือว่า ในห้องนะครับสำหรับคนที่ ชอบใช้วัสดุเก่านะครับหรือวัสดุที่ ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับก็แค่เราแค่ ใช้หินเจียตัดชุดนี้ออกครับ เดือยนี้ครับเดือยสองชิ้นนะครับ เราตัดออกนะครับ เฉือนออกนะครับหินเจียเฉือนออก แล้วก็ยิงบุ๊กยึดน็อตนะครับสองรูตัวนี้ จะเป็นแนวนี้หรือว่าแนวนี้ก็ได้ครับได้หมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ นึกภาพออกไหมครับมันสามารถแขวนผ้าได้ครับ ถ้ามันไปแปะกับผนังมันจะเหลือ จะเหลือส่วนที่เป็น ไว้แขวนนะครับหรือว่าประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับแขวนผ้าได้ครับแขวนผ้าในห้องน้ำก็ได้ครับ แต่ถ้าเหมาะในห้องน้ำน่าจะโอเคกว่านะครับในห้องน้ำเพราะว่ามันเป็น วัสดุ เอ บี เอส อย่างดีนะครับมีรับรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ นะครับแล้วก็เราเจาะสองรู หนึ่งรูสองรูแบบประมาณนี้แนวนี้ก็ได้หรือแนวนี้ก็ได้ครับแต่ว่าต้องเจียตัวนี้ออกก่อนนะครับ ทีวี รุ่น เป็น แอล อี ดี นะครับ จอบางนะครับครับตัวนี้ครับ งาน ดี ไอ วาย ง่ายๆนะครับแนวนี้ก็แขวนได้นะครับหรือว่าแนวนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือตัด ตัวนี้ออก เกี่ยออกแล้วก็ยึดสองรูนี้ครับ สองรูนี้จบเลยครับผมแขวนสบาย นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ มาแนะนำกันประมาณนี้ครับ งาน ดี ไอ วาย นะครับงาน ดี ไอ วาย ก็ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปติดตั้งนะครับในห้องน้ำนะครับ ที่บ้านนะครับที่บ้านนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ดี ไอ วาย นะครับ ขาทีวีสวยหรูอลังการ แข็งแรงทนทานนะครับผม ขอบคุณครับ